วิธีใช้งานระบบเชื่อมต่อหลายร้านค้าในแต่ละช่องทางขาย Multi-Seller ปัจจุบัน LnwShop Pro รองรับการเชื่อมต่อแบบ Multi-Seller ได้ สี่ Marketplace คือ Shopee Lazada ไลน์ Shopping และ TikTok Shop ซึ่งคุณสามารถเข้าไปตั้งค่าการซิงค์ข้อมูลได้ตามขั้นตอนนี้ เข้ามาที่ระบบจัดการหลังร้าน ไปที่เมนูสินค้า เลือกสินค้าที่ต้องการ และเลื่อนลงมาที่กล่องข้อมูลสำหรับเชื่อมต่อช่องทาง การตั้งค่าซิงค์ข้อมูล Multi-Seller ผ่านระบบ LnwShop Pro สามารถตั้งค่าได้ สอง ส่วนหลักๆ คือ ตั้งค่าข้อมูล Marketplace หลัก และตั้งค่าแยกเฉพาะร้านบน Marketplace โดยการตั้งค่าข้อมูล Marketplace หลัก คือการตั้งค่าข้อมูลตั้งต้นสำหรับการใช้งานกับทุกร้านค้าบนแพลตฟอร์มเดียวกัน ไม่ว่าค่าหลักจะตั้งค่าไว้ยังไง ข้อมูลในแต่ละร้านค้าที่คุณเชื่อมต่อไว้ ก็จะมีค่าการซิงค์เริ่มต้นเหมือนกันกับค่าหลัก ส่วนการตั้งค่าแยกเฉพาะร้านบน Marketplace คือการตั้งค่าการซิงค์ให้แตกต่างจากค่าหลัก เป็นการปรับข้อมูลในร้านนั้นๆ ให้ต่างจากร้านอื่นๆบน Marketplace เดียวกันนั่นเองค่ะ เรามาดูที่การตั้งค่าข้อมูล Marketplace หลักกันเลยดีกว่าค่ะ คุณสามารถกดแท็บตรงนี้เพื่อตั้งค่า โดยสังเกตข้อความที่แสดงด้านบน ว่าคุณกำลังเลือกการตั้งค่า Marketplace หลักอยู่หรือไม่ สำหรับในตัวอย่างนี้เราจะแนะนำการใช้งานผ่านช่องทาง Lazada โดยในการใช้งานช่องทางอื่นๆ ก็จะมีวิธีการทำงานที่เหมือนกันค่ะ ในการตั้งค่า Lazada หลัก คุณสามารถตั้งค่าข้อมูลได้สองส่วน คือ หนึ่ง ข้อมูลที่จะถูกยึดตามการตั้งค่าหลักเสมอ ไม่สามารถปรับให้ข้อมูลต่างกันได้ในแต่ละร้าน ได้แก่ข้อมูล หมวดหมู่สินค้าของ Lazada ตัวเลือกแบบสินค้า และข้อมูลสินค้า สอง ข้อมูลที่สามารถแก้ไขแยกรายร้านได้เพื่อให้ข้อมูลต่างกัน คือข้อมูลที่คุณสามารถตั้งค่าได้ผ่าน Lazada หลัก และสามารถตั้งค่าข้อมูลแยกเฉพาะร้านได้ หากต้องการให้ข้อมูลเหล่านี้แตกต่างกันในแต่ละร้าน หรือต้องการให้ข้อมูลต่างจากค่าหลัก ซึ่งได้แก่ ชื่อสินค้า ราคาสินค้า ภาพสินค้า ไฮไลท์ และรายละเอียดสินค้า โดยในการตั้งชื่อสินค้า ช่องแสดงตัวอย่างจะปรากฏข้อความสีชมพู ซึ่งเป็นชื่อสินค้าในระบบเทพช็อป ที่จะซิงค์ไปยัง Lazada อัตโนมัติ หากคุณต้องการให้ชื่อสินค้าของทั้งสองที่แสดงต่างกัน ก็สามารถพิมพ์ชื่อสินค้าใหม่ลงไป เพื่อให้แสดงบน Lazada เป็นชื่อตามที่ต้องการได้เลย และหัวข้อการซิงค์ที่สามารถตั้งค่าได้ในการตั้งค่าหลักก็มีด้วยกันสี่หัวข้อ คือ ราคาสินค้า ภาพสินค้า ไฮไลท์ และรายละเอียดสินค้า เริ่มกันที่ส่วนที่หนึ่ง ตั้งค่าราคาสินค้า คุณสามารถเลือกได้ว่าอยากใช้ราคาสินค้าเหมือนกับระบบเทพช็อป หรือต้องการกำหนดแยกให้ต่างกัน หากเลือกใช้ราคาเหมือนกับเทพช็อป ระบบจะส่งราคาขายในเทพช็อปไปซิงค์บน Lazada ให้อัตโนมัติ ทำให้ราคาสินค้าของเทพช็อปและ Lazada แสดงเป็นราคาเดียวกัน แต่หากเลือกกำหนดราคาแยกต่างหาก คุณจะสามารถเลือกกำหนดราคาขายให้แสดงผลบน Lazada ได้เอง และเฉพาะช่องทาง Lazada คุณจะสามารถกำหนดราคาพิเศษ และระยะเวลาโปรโมชั่นบน Lazada ผ่านระบบเทพช็อปได้ด้วย ส่วนที่สอง ตั้งค่าภาพสินค้า คุณสามารถตั้งค่าได้สองแบบ คือเปิดซิงค์หรือปิดซิงค์ เลือกเปิดซิงค์คือการเปิดให้ระบบซิงค์ข้อมูลไปยัง Lazada และเลือกได้ว่าจะใช้ภาพสินค้าเหมือนเทพช็อป หรือจะกำหนดภาพสินค้าแยกต่างหาก ซึ่งถ้าเลือกกำหนดแยก คุณสามารถอัปโหลดภาพสินค้าที่เทพช็อปไปแสดงผลที่ Lazada ได้เลย โดยรูปแบบนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการใช้ภาพสินค้าสองช่องทางต่างกัน แต่อยากจัดการข้อมูลผ่านเทพช็อปที่เดียว และหากเลือกปิดซิงค์ คือการเลือกที่จะไม่ซิงค์ข้อมูลไปยังช่องทาง Lazada ไม่ว่าบนเทพช็อปจะมีการแก้ไขหรืออัปเดตภาพสินค้าใหม่ ข้อมูลก็จะไม่ถูกซิงค์ไปที่ Lazada ดังนั้น หากคุณต้องการปรับหรือแก้ไขภาพสินค้าให้แตกต่างจากเทพช็อป ก็จำเป็นต้องเข้าไปแก้ไขที่หลังบ้านของ Lazada เอง ซึ่งการเลือกปิดซิงค์ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการให้ภาพสินค้าของทั้งสองที่แตกต่างกัน และต้องการแยกช่องทางในการจัดการด้วย ส่วนที่สาม ไฮไลท์ เป็นข้อมูลที่มีเฉพาะช่องทาง Lazada คุณสามารถเลือกตั้งค่าเปิดหรือปิดซิงค์ได้เช่นเดียวกับการตั้งค่าภาพสินค้า โดยถ้าเลือกเปิดซิงค์ ระบบจะแสดงตัวอย่างข้อความสีชมพู ซึ่งเป็นข้อมูลที่คุณใส่ไว้ในระบบเทพช็อปอยู่แล้ว หากคุณไม่แก้ไขอะไร ระบบจะส่งไฮไลท์นั้นไปแสดงที่ Lazada แต่หากต้องการแก้ไขให้ข้อความแสดงต่างจากเทพช็อป ก็สามารถพิมพ์ข้อความใหม่ลงไปได้เลย และถ้าเลือกปิดซิงค์ ระบบก็จะไม่อัปเดตข้อมูลใดๆ ไปยัง Lazada หากคุณต้องการปรับแต่งข้อมูลหรือแก้ไขข้อมูลให้ต่างจากเทพช็อป ก็จำเป็นต้องเข้าไปแก้ไขที่หลังบ้าน Lazada เอง ส่วนที่สี่ รายละเอียดสินค้า สามารถตั้งค่าได้สองแบบ คือเปิดซิงค์หรือปิดซิงค์เช่นเดียวกัน โดยการเปิดซิงค์จะสามารถเลือกได้ว่าจะใช้ข้อมูลรายละเอียดสินค้าเหมือนเทพช็อป หรือจะเลือกกำหนดข้อมูลแยกต่างหาก ถ้าเลือกกำหนดข้อมูลแยกต่างหาก คุณจะสามารถกรอกรายละเอียดสินค้าที่ต่างจากเทพช็อป เพื่อส่งไปแสดงที่ Lazada ได้ และถ้าเลือกปิดซิงค์ ระบบก็จะไม่อัปเดตข้อมูลการแก้ไขใดๆไปยัง Lazada หากคุณต้องการปรับแต่งข้อมูลให้ต่างจากเทพช็อป ต้องเข้าไปแก้ไขที่หลังบ้าน Lazada เองค่ะ และนี่ก็เป็นความสามารถในการตั้งค่า Marketplace หลักของระบบ Multi-Seller นั่นเอง ต่อไปเราจะมาดูรายละเอียดการตั้งค่าข้อมูลแยกเฉพาะร้าน ซึ่งเป็นการตั้งค่าให้ร้านนั้นๆ มีข้อมูลที่ต่างจากการตั้งค่าหลักกันบ้างนะคะ คุณสามารถกดเข้ามาที่แท็บของร้านค้า Lazada ที่คุณต้องการตั้งค่าได้เลย โดยที่แท็บจะแสดงชื่อตามร้านค้าที่คุณเชื่อมต่อ ในการตั้งค่าแยกเฉพาะร้าน คุณสามารถปรับชื่อสินค้าให้ต่างไปจากค่าหลักได้ ด้วยการกรอกชื่อใหม่ที่ต้องการลงไปในช่อง ซึ่งจะทำให้ชื่อสินค้าของร้านบน Lazada ร้านนี้ไม่เหมือนกับค่าหลักที่ได้ตั้งค่าไว้ ส่วนข้อมูลตั้งค่าการซิงค์ที่สามารถตั้งค่าแยกเฉพาะร้านได้นั้น มีสี่หัวข้อเช่นเดียวกันกับการตั้งค่าหลัก คือ ราคาสินค้า ภาพสินค้า ไฮไลท์ และรายละเอียดสินค้า หนึ่ง การตั้งค่าราคาสินค้า คุณสามารถตั้งค่าได้สองแบบ คือ ใช้ราคาเหมือน Lazada หลัก โดยระบบจะดึงข้อมูลราคาจากการซิงค์ในค่าหลักไปแสดงผลบนร้านค้านี้ให้อัตโนมัติ หรือหากเลือกกำหนดราคาขายแยกต่างหาก ก็จะสามารถกำหนดราคาขาย และราคาพิเศษ รวมถึงระยะเวลาโปรโมชั่นเฉพาะช่องทาง Lazada ได้เอง สอง ตั้งค่าภาพสินค้า สามารถตั้งค่าได้สามแบบ คือ Auto Sync ตาม Lazada หลัก เปิดซิงค์ภาพสินค้า และไม่ซิงค์ภาพสินค้า Auto Sync ตาม Lazada หลัก คือการยึดค่าซิงค์ตามการตั้งค่าหลัก หากค่าหลักกำหนดเป็นเปิดซิงค์ร้านนี้ก็จะเปิดซิงค์แต่ถ้ากำหนดเป็นปิดซิงค์ร้านนี้ก็จะปิดซิงค์เช่นกัน และในกรณีที่ค่าหลักเปิดซิงค์คุณจะสามารถตั้งค่าได้อีกว่าจะใช้ภาพสินค้าเหมือนค่าหลัก หรือจะกำหนดภาพสินค้าแยกต่างหาก เพื่อให้แสดงข้อมูลต่างกัน เปิดซิงค์คือกำหนดให้เปิดซิงค์ข้อมูลเฉพาะร้านนี้ โดยไม่อิงตามการตั้งค่าหลัก เช่น ถ้าค่าหลักเลือกปิดซิงค์อยู่ เฉพาะร้านนี้จะเปิดซิงค์ นอกจากนี้ก็ยังสามารถตั้งค่าได้ว่าจะใช้ภาพสินค้าเหมือนค่าหลัก หรือจะกำหนดภาพสินค้าแยกต่างหาก และไม่ซิงค์คือการปิดซิงค์ข้อมูลเฉพาะร้านนี้ ระบบจะไม่ส่งข้อมูลจากเทพช็อปไปยัง Lazada ซึ่งหากคุณต้องการแก้ไขข้อมูลของร้านนี้ ก็จำเป็นต้องเข้าไปแก้ไขที่ระบบหลังบ้านของ Lazada เองค่ะ สาม ไฮไลท์เฉพาะช่องทาง Lazada สามารถตั้งค่าได้ สาม แบบ คือ Auto Sync ตาม Lazada หลัก เปิด Sync ไฮไลท์ และไม่ Sync ไฮไลท์ มีหลักการทำงานคล้ายกับการตั้งค่าภาพสินค้า คือ Auto Sync เป็นการยึดข้อมูลตามการตั้งค่าหลัก เลือกเปิด Sync คือกำหนดเปิดการเชื่อมต่อเฉพาะร้านนี้ พร้อมทั้งสามารถแก้ไขข้อความในกรณีที่ต้องการให้ข้อมูลต่างจากเทพช็อปได้ และไม่ sync คือการปิด sync การเชื่อมต่อเฉพาะร้านนี้ สี่ ตั้งค่ารายละเอียดสินค้า สามารถตั้งค่าได้ สาม แบบเช่นเดียวกับการตั้งค่าภาพสินค้าและไฮไลท์ คือ Auto Sync ยึดค่าตาม Lazada หลัก เปิด Sync เลือกเปิดการเชื่อมต่อเฉพาะร้านนี้ พร้อมแก้ไขข้อมูลให้ต่างจากเทพช็อปได้ และไม่ sync คือการปิดการเชื่อมต่อเฉพาะร้านนี้ ทั้งนี้การตั้งค่าในช่องทางอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Shopee ไลน์ Shopping หรือ TikTok Shop คุณก็สามารถตั้งค่าการใช้งานได้เช่นเดียวกับ Lazada ตามที่เราได้แนะนำกันไปในวันนี้นะคะ และหากใครต้องการใช้งานระบบเชื่อมต่อหลายร้านค้าในแต่ละช่องทางขาย Multi-Seller หรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เทพช็อปโปรได้เลยนะคะ